โดนโดนโดน ตัดฟอสซิล ช่วยด้วย อีโก้ ช่วยด้วย เอ บี Fishing Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่บ่อตกปลาผู้กำกับนะครับ วันนี้เราไม่ได้เปิดเนาะแต่ผมเตรียมชุดอุปกรณ์นะ เพื่อมาล่าสัตว์ใหญ่ล่าปลาใหญ่นะครับ จากปกติคือโดนนี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือพูดหมดนะ ก็ตั้งเปิดมาเนี่ยผมเคยได้ปลาใหญ่ปลาแบบขนาดใหญ่นะใหญ่สุดๆแค่สองตัวเอง ก็ได้ปลา เอ่อจระเม็ด น้ำจืดหรือปลาเปคูเนาะไส้ก็ เกือบสิบโล เก้าจุดแปด กิโลถ้าจำผิดนะ แล้วก็ได้ปลาสวาย สิบเก้า เกือบสามโลเหมือนกัน สิบเก้าจุดเนี่ยนะจุดห้าจุดหกเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็ โดน น่าจะ เป็นสาวอะตีพุทธหมดเลยนะ แต่วันเนี้ยผมนำชุดอุปกรณ์อะ แบบ กะจะ จะจะเอามาขึ้นมาจนได้นะตอนเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าชุดอุปกรณ์ผมเป็นยังไงเนาะ ชุดลาสัตว์ใหญ่นะ ลอกนี่เป็นลอกเบอร์สองพันนะครับลอกสปินนิ่งแต่คันน่ะ เป็นคันตีปลอมนะครับ ใจพิษประเภทเนาะคืออยากทดสอบเหมือนกันว่าคันเนี่ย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  แบงค์ ฟอสซิลน่ะ คือ มันมีความทนอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันด้วย นี่สายหน้าก็เป็นสาย สายสลิงเลยนะครับกันไปคูกินเขาก็จะได้ตัวมันขึ้นมา ตัวเบ็ดนะครับเป็นตัวเจ้ตัวเบ็ดเบอร์สิบสองนะครับ นี่ ยามาโต้เบอร์สิบสองตูดห่วงนะครับ อิสมาตูดห่วง ตีแบบ ตีร้อยก่อนเนาะลองก่อน มา ว่าชุด เบ็ดเนี่ยมันจะต้านทานกับสัตว์ใหญ่สัตว์ประหลาด ปืนบ้านนี้ได้ก่อนนะครับอุปสรรคก็คือ เป็นบ้านกลางน้ำเลยนะครับ ถ้ามันกินเนี่ยถ้าโล่งๆเนี่ย สายแค่ เออสิบปอนด์สิบสองปอนด์อะเล่นมึนๆก็จะได้อะแต่อันนี้คือนี่ครับ มันวิ่งเข้าปื้นบ้านนะครับปื้นบ้านเป็นเสาที่มีเหลี่ยมเนาะ นี่สายผมใจห้าสิบปอนด์เลย มารอกันครับผมว่าจะได้ตัวก็จะได้ตัวขึ้นมาอวดเพื่อนๆก่อนนะครับ เออ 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 เออเออ เออ อะไรอย่างอ่ะรุดเหรอ โอ้รุดเฉยเลยอ่ะ โอ้ โอ้ รุดเฉยเลยอ่ะ ดีๆแล้วนะเนี่ย เอาแล้วครับโดนเออโดน ทานได้ก่อนครับขอ อ่าขอยาโมโต้อ่า อ่า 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 อ่าเอ้ย เอ้ย โอ้ผมเป็นยาโมโต้เบอร์สิบสองจะทานได้ก่อนครับอุ้ยเข้าเรือ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ของหู ขันฟอสซิลงัดโหดครับ อ่า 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 โอ้โคตรแรงเลย เหนื่อย โอ้ โอ้ อ่า อืม อ่า อืม อ่า ขันฟอสซิล งัดโหดเลย สายโหด เออ เป็นครูใหญ่มาก ตายแล้ว เฮ้ย บิงโก้ ช่วยด้วย อ่า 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 เย้ เฮ้ยทำได้แล้วเว้ย ใหญ่มาก เออ เฮ้อ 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 พักหายเหนื่อยก่อน ฮ่า ฮ่าตัวจากหลังจากที่ตัวแรกรุดไป เอ๊ะ เดี๋ยวเก็บเข้าสวิงไปได้ครับดู สิบบวก ดูครับดูกันจัดจะ ว่าใหญ่มากอุ้ยบ่ไหวอะยกบ่ไหว ดูครับ เปคูไส้นี่หายากนะ ไส้สิบบวก ดู ใหญ่มากอ่ะ โอ้หนักนี่ครับ ตัวเบ็ดในใจเนาะตัวเบ็ดยาโมโต้นะครับ ตูดห่วงนะเบอร์สิบสองนะงัดแบบสุดแหงเกิดเลยนะเอาอยู่ คันฟอสซิล ดู จริงๆใจคันพิษประเภทนะ หลอกหลอกสปินนิ่งแต่ใจคันเบสนะงัดงัดโหดเลย สุดยอด ทำได้ กว่าจะได้ ดู ขอเบ็ดน้อยเดียวอ่ะแต่แต่ทนมากติดอ่ะ ถ่ายรูปสักหน่อย ดูครับ เกิน ใหญ่มาก เดี๋ยวเขาจะทำการปล่อยไปเนาะ ก็เดี๋ยวจะเปิดอยู่นะครับเปิดวันไหนยังจะได้นะบอกผู้ท่านผู้กำกับเนี่ยเขาจะแจ้งผมทราบคือพาปืนอ่ะปลาพวกนี้เอาออกได้หมดเลยแต่เนี่ย เอามาทดสอบตัวเบ็ดเอลโต้โอ้ยบิงโก้ ปล่อยนะครับ อ่า ไปแล้วโชคดีนะ ไว้เจอกัน อย่างมันยังเหนื่อยเลยนะงัดโหดเลยสุดแหงเกิด โหบังง่างนะครับ โอ้โห สุดๆไปเดี๋ยวลองแหมเอาแหมอาจจะได้ป่าอย่างอื่นเลย โดนโดน โดนโอ้ อันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์นี้ไม่ขนาดแล้วครับ ตัวนี้ไม่ขนาดหรอกครับ ปลาเล็ด เออ บิงโก นี่แดง ไส้ประมาณโลโลเกินโลกึ่งนะครับ สบายมาก ขนาดนี้ไม่ขนาดหรอก ขนาดนี้ไม่ขนาดครับ เฮ้ยแดง โอ้ ใส่โลกว่า เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไป ไล่ล่าสัตว์ใหญ่บนบ้านพอนะครับไป มุมนี้กำ เออแต่มันเป็นอุ๊ยไปละ โอ้บัตตีดอีกแล้วว่ะ เอ้ายืนไม่ยังเก่าเก่าวะไอ้อย่างวะ คือถ้ามันเป็นคอน้อยๆยืนน้อยๆสายน้อยๆนี่แป๊บเดียวนะครับอันนี้มันไว้สำหรับยาลาสัตว์ใหญ่อย่างเดียว อืมพืชสมุนไพรเลย ใครจะเอามันได้แต่เปลี่ยนคอน้อยกับเดียวเนาะ อยากโดนสัตว์ใหญ่ เอ๊ะ โอ้ เห็นตัวแล้วครับ ฟอสซิล สุดยอดคือกับเดียวไส้เมล็ดไส้โลไป ดูครับ ท่านภูมิกับ เหือหาร โคตรมหาป่าครับ โคตรป่าเลย เยอะมาก ทุกชนิดป่า ครับ โอ้ นั่นคือข้างนอกมาแล้วนะเรามาคือข้างในแหมนะครับ ปลานิลตะเพียนทุกอย่าง เออ นี่ครับจุดที่สาม นี่จุดนี้เห็นจุดผมก็คือหานะ โอ้โห โคตรปลาแรด โอ้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห มุมเอ โอ้ โห โคตรปลาแรด เต็มเลยไส้งามๆเลย ไส้นึ่งมะนาว <laughs> โอเคก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะก็ได้ตัวขึ้นมาละ สิบบวกนะครับปลาจาระเม็ดน้ำจืดหรือปลาเปคูนะครับ เดี๋ยวบอกภูมิกับน่ะเดี๋ยวเขาจะเปิดแนวนะ เหมาวันนะครับเดี๋ยวกติกา จะได้อ่ะเดี๋ยวเขาจะแจ้งไปในกลุ่มเย่อลำพูนนะครับหรือว่ากลุ่มตกสปิ๋วนะ กลุ่มตกสปิ๋วสปิ๋วเปอะสปิ๋วหน้าตั้งนะครับโอเคทีมนี้ลาบอกกันผมเอ้ยเย้